ครับสวัสดีครับทุกคนผมโฟกวุฒิพัฒน์นะครับวันนี้จะพาทุกคน มาดูแปลงที่ดินนะครับเนื้อที่6ไร่นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่อำเภอสวรรคโลกนะครับตำบลปากน้ำสุโขทัยนะครับที่แปลงนี้นะครับอยู่ติดแม่น้ำยมสายเก่าเลยครับ จะอยู่ ฝั่งขับเข้าไปนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือของแม่น้ำนะครับเข้าไปแค่200 เมตรสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับคือสะพานปากน้ำรวมใจพัฒนานะครับ นี่ครับอีกแปลงนึงครับเป็นที่ติดแม่น้ำยมสายเก่าครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เป็นถนนเส้นเชื่อมอำเภอนะครับถนนกว้างครับถนนลาดยาง ครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงจุดนี้ นะครับเป็นบรรยากาศแม่น้ำยมสายเก่าอีกแล้วครับท่านทุกคน อันนี้คือสภาพแปลงด้านหน้านะครับแปลงที่ดิน ครับ ส่วนในส่วนที่จะขายนะครับจะอยู่ด้านท้ายของแปลงครับ ฝั่งติดคันคลองนู่นเลยครับเดี๋ยวเราจะพาขับ ไปบนถนนนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะครับ เป็นถนนเลียบแม่น้ำยมสายเก่า สภาพก็มีน้ำตามสภาพครับทำการเกษตรได้ทั้งปีครับ โหกระท่อมน้อยนะครับกระท่อมไร่ปลายนา เราจะจอดรถตรงนี้นะครับ นี่นะครับสภาพตัวแปลงที่ดินครับ ปัจจุบันกำลังปลูกไร่อ้อยอยู่ครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นถนนเลยครับขับเข้ามานิดเดียวครับเพียง200 เมตรครับ เราจะพาไปชมบรรยากาศแม่น้ำยมด้านข้างๆแปลงครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแม่น้ำยมนะครับสายเก่านะครับบรรยากาศแม่น้ำข้างแปลงที่ดินเลยครับ ครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านท้ายแปลงตรงโน้นนะครับจะมีประตูระบายน้ำอยู่ครับ บรรยากาศประตูระบายน้ำครับที่คอยเปิดปิดน้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าครับ อันนี้เป็นระบบชลประทานด้านท้ายแปลงนะครับ เหมาะแก่การทำเกษตรหรือทำสวน บรรยากาศด้านท้ายแปลงนะครับ มุมจากถนนด้านท้ายแปลง หันหน้าเข้าไปทางถนนลาดยางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ ถนนลาดยางนะครับ สวยมากนะครับที่แปลงนี้นะครับโฉนดครุฑแดงในที่6ไร่นะครับ ลักษณะแปลงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ สวัสดีครับ